ได้ คราวนี้เวลาเราจับจีบในเรื่องของเราว่าเราจะชอบจับแค่ไหน สมมุติว่าไอ้วาดบอกครูขาว่าชอบแค่สามเซน เราติดอันนี้ก่อน อันนี้แยกออกไป
สามกับสี่ต่างกันยังไงอะคะ
ได้ สามก็คือพอพับจีบแล้วเหลือหนึ่งจุดห้า แล้วก็เทปหมด
อะไรอ่ะ
ตกใจเหมือนครูเลย พอเทปหมดตกใจ
ของใครก็ไม่รู้
<coughs> ของน้องปลาจ้ะ เห็นไหมคะว่าเป็นรูปปลา
ป้าลงมา
เห็นไหมคะว่าปลา
น่ารักจัง
อืม
ระวังหายนะคะของใคร
ของของฟรีอะของฟรีน่ารักหมดแหละ
แต่อย่างนี้มันกระชากไม่ได้นะ
อุ้ย
กระชากไม่ได้ลูกพ่อน้อง
ไม่ใช่มัน
อันนี้อาจารย์ตัด
ตัดทิ้งแม่งไปเลย
อ๋อหนูไม่ทันเมื่อกี้
ฮะ ตัดไม่ทัน
ทานพี่
ก็ตัดเส้นมาเส้นหนึ่ง
พี่ยืนก่อนตูนอีก
เออ
นั่นแหละกำลังหาว่าจะวิดีโอ
อ่ะ คราวนี้เราก็ <coughs> วัดออกมาสามเซน หรือจีบที่เราอยากจะได้แหละ เราก็พับไป พับเส้นที่เราตัดก่อน ให้มันนอนไปลูก
อ่าเมนเต็มใช่ค่ะติดสล็อต
แล้วเราก็พับจีบ
สามเซนนี่คือ
อืม เนี่ยค่ะสามเซน เนี่ย แล้วเราก็เอานี้ค่ะ วางให้มันตรงไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ๋อ
ไม่งั้นเราไม่มีหลัก แล้วเราก็กระดาษเราก็พิการหมดเลย พอเราจับจีบตรงนี้จริงๆแล้วมันเลื่อนหมด มันจะพัง ทำอย่างนี้ทีละสเต็ปแล้วก็ตัด ใจหายเลย อันนี้ตัดผ้าลูกตัดกระดาษไม่ได้ ของอำนาจเขา
เหมือนทำเหมือนกระโปรงจีบรอบ
ถูกต้อง ทำเหมือนกระโปรงทุกจีบอะ ก็วัดไป สามเซนว่ากันไป พับเส้นนี้ก่อน พับเส้นนี้ก่อน พับเส้นที่เราแปะเนี่ยก่อนเพื่อนเลย เนี่ยพอพับเสร็จแล้วก็พับอันนี้ลงไป แล้วก็เอาอันนี้มาแปะ ให้ตรงนี้ตรงให้ได้ อย่างเงี้ย เขี่ยวมา เข้าใจไหมคะ ตัดจนสุดทำแบบนี้ อ่ะ ก็ทำมาส่งกัน